สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ พบแล้วอาหารกินแล้วปวดไมเกรน ใครไม่อยากเป็นเลี่ยงได้เลี่ยง 1. แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นั้น โดยเฉพาะในไวน์แดง มีส่วนกระตุ้นอาการปวดสมอง อาการปวดไมเกรนถึง 30% เลยทีเดียว และนอกจากนี้แอลกอฮอล์ชนิดอื่นก็ยังทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำ จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราดื่มมากๆ เราจะเริ่มหิวน้ำอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เองหากร่างกายของเราขาดน้ำ ร่างกายของเราก็จะผิดแปลกไป ทำให้เกิดอาการปวดหัวปวดศีรษะได้ นี่เป็นเหตุผลว่าเวลาทำไมตอนแฮงก์หนักๆจะปวดหัว 2. คาเฟอีน หากคุณเป็นไมเกรน คุณไม่ควรดื่มคาเฟอีนมากเกินไป เพราะคาเฟอีนจะทำปฏิกิริยากับส่วนรับความรู้สึกของสมองที่เชื่อมโยงกับไมเกรนนั่นเอง แต่ในทางกลับกัน หากดื่มจิบช้าๆ เพียงเล็กน้อย สามารถลดอาการปวดหัวเฉพาะช่วงเวลานั้นได้เช่นกัน และกับบางคนปวดหัวแล้วรีบหากาแฟมาดื่มถึงจะหาย นั่นอาจจะเพราะคุณเป็นคนติดคาเฟอีน และอาการปวดหัวเป็นผลข้างเคียงจากการติดคาเฟอีน 3. ชีสที่หมักบ่มเป็นเวลานาน คนไทยอาจไม่ค่อยได้ทานชีสชนิดนี้มากนัก แต่ใครที่อยู่ต่างประเทศอาจจะเคยทานและอาจจะติดใจกับรสชาติของชีสชนิดนี้ แต่ชีสจำพวกกากอนโซล่าชีส คาเมมเบิร์ต และเชดดาร์ชีส เป็นตัวกระตุ้นอาการปวดไมเกรนได้เหมือนกัน อาจเป็นเพราะชีสเหล่านี้มีสารไทรามีน ที่ทำปฏิกิริยากับสารส่งผ่านประสาทในร่างกาย ที่ก่อให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนได้ 4. เนื้อแปรรูป นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งแล้ว ยังเป็นตัวกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนอย่างดี เพราะอาหารเหล่านี้มีส่วนประกอบของโซเดียมไนเตรตสูง ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเคมีในสมองจนก่อให้เกิดอาการปวดหัวขึ้นได้ 5. ผงชูรส นอกจากจะทำให้เป็นโรคเบาหวานแล้ว ยังทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนได้อีกด้วย โดยผลวิจัยบอกว่า 2.5% ของคนที่มีอาการปวดหัวนั้นมาจากส่วนประกอบในอาหาร ซึ่งนั่นก็คือผงชูรสนั่นเอง ผงชูรสมักมากับอาหารสำเร็จรูปค่อนข้างสูง ดังนั้นหากลดการทานอาหารสำเร็จรูปประเภท อาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋อง หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ ก็จะช่วยลดอาการปวดไมเกรนได้ 6. ผลไม้รสเปรี้ยว บางคนอาจรู้สึกดี รู้สึกสดชื่น หากได้ลิ้มรสชาติเปรี้ยวหวานของผลไม้เหล่านี้ เช่น ส้ม มะนาว เกรปฟรุต แต่กับบางคนโดยเฉพาะผู้ป่วยไมเกรนอาจส่งผลตรงกันข้าม รสชาติเปรี้ยวเหล่านี้อาจยิ่งกระตุ้นให้มีอาการปวดหัวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ลองดื่มหรือทานผลไม้ประเภทนี้เล็กน้อย หากรู้สึกดีขึ้นก็ทานต่อไป แต่หากไม่ขอให้หลีกเลี่ยงจะดีกว่า หรือทานเป็นผลไม้สดดีกว่า เป็นเครื่องดื่มเย็นๆ ประเภทมะนาวปั่น ส้มปั่น ความเย็นของน้ำแข็งหากดื่มเร็วๆ อาจทำให้เกิดอาการปวดหัวเย็นขึ้นสมองได้ 7. น้ำตาลเทียมหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาล มักพบในขนมหรือเครื่องดื่มบางชนิด เช่นน้ำอัดลมประเภทน้ำตาล 0% น้ำตาลเทียมต่างๆ แพทย์มักสั่งไม่ให้ผู้ป่วยไมเกรน ดื่มหรือทานอาหารที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เพราะเป็นสารที่กระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนได้ดีเลยทีเดียว และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ